ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ตอบ มังเงกมีแต่มังเงกเอาไหม <laughs> เออ เออ นะครับ แหม อ้าว สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก นั่นก็เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์เออ สิงห์สิงห์ อืม <laughs> อ้าว เออ นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ นะนะครับ มาแล้วสิงห์สิงห์สิงห์ เอ่ออ่าคุณแสงจันทร์บอกว่าอาจารย์ไทยแม่นมากแฟนสิงห์เผลอมีรักซ้อนตลอด อันนี้ไม่เผลอหรอกมันแรดอืมมันไม่ได้เผลอมีรักซ้อนตลอดหรอกมันแรดเข้าใจไหม อืมอ้าว ชาวลัคนาราศีสิงห์ลัคนาราศีสุดท้ายกับดาวที่มีการย้ายสลับเรือนตรงนี้ เรื่องของเรื่องก็คือว่าดาวศุกร์ย้ายไปอยู่ในเรือนพุธ ดาวพุธอยู่ในเรือนศุกร์อยู่แล้วดาวศุกร์จึงเป็นดาวที่มาอยู่ในภพลาภะเป็นการสลับเรือนระหว่างเรือนลาภะกับเรือนกัมมะเป็นการสลับเรือนที่ดี นะนะครับเป็นการสลับเรือนที่ดี นั่นหมายความว่าดาวศุกร์นั้นไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ย นำโชคดีมาให้อยู่แล้วแล้วดาวพุธก็เป็นดาวการเงินไปอยู่ในเรือนกัมมะ ฉะนั้นนะฉะนั้นชาวลัคนาราศี สิงห์นั้น การที่ดาวย้ายสลับเรือนตรงนี้ไม่ได้ส่งผลเสียหายใดๆเลย ตรงกันข้ามเป็นการสลับเรือนระหว่างกัมมะกับลาภะคุณจะมีโชคดีในเรื่องการงานการเงินด้วยซ้ำมีคนพยายามติดต่อให้คุณไปทำโน่นทำนี่แล้วตัวเงินชัดเจน หรือชาวลัคนาราศีสิงห์ อาจจะมีโชคจากคนรักพูดง่ายๆคือแฟนคุณให้เงินคุณ หรือเขานำโชคดีมาให้ เออนะครับ นะครับหรือเขานำโชคดีมาให้แต่ถึงอย่างไรก็ตามการสลับเรือนของดาวตรงนี้ย้ำว่านำมาซึ่งโชคดีให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ โชคดีแน่นอนครับเพราะว่าดาวพุธกับดาวศุกร์ที่สลับเรือนตรงนี้นั้นเป็นการสลับเรือนของดาวศุภเคราะห์แล้วก็เป็นการสลับเรือนที่ไปอยู่ในเรือนที่ส่งผลดีด้วย นะฉะนั้นชาวสิงห์ก็ไม่ต้องกังวลหรอกนะยังไงคุณก็แฮปปี้แน่ๆกับการย้ายของดาวตรงนี้ ดาวศุกร์ย้ายสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับแล้วก็จะไปย้ายอีกครั้งนั่นน่ะอยู่ไปถึงประมาณยี่สิบสี่มิถุนายนเป็นการย้ายแบบสลับเรือนกัน นะครับแล้วก็จะบอกอีกว่าชาวสิงห์นะคุณติดต่อการงานอะไรค้างๆคาๆไว้ แล้วยังไม่สำเร็จนะนะ ติดต่อใหม่ในช่วงที่ดาวมีการสลับเรือนไม่แน่ อาจจะเจรจาได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาก็ได้ นะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ไว้ทุกท่าน อ่านี่คุณใบมะตูมเขาเขียนขึ้นมาให้แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสรุปมาให้แล้วว่าลัคนาอะไรบ้าง นะขอบคุณคุณใบมะตูมนะ อืม นะ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล